ปัจจัยที่ทำให้กระแสเงินไหลเข้าไปในแต่ละสินทรัพย์ หรือแม้กระทั่งเข้าไปในอุตสาหกรรมใดอุตสาหกรรมหนึ่งเนี่ยถามว่ามีปัจจัยอะไรบ้างเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทิศทางเศรษฐกิจอัตราดอกเบี้ยเงินเฟ้อก็เลยไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าแล้วปัจจัยไหนจะเป็นปัจจัยหลักในการกำหนดการไหลเข้าของเงินทุนแต่ทั้งหมดทั้งปวงมันมีเรื่องเดียว ข้อดีของการรู้เรื่องของฟันโฟคือเรารู้ว่าอ๋อทำไมหุ้นลงเกิดอะไรขึ้นในในโลกนี้พอเรารู้ปุ๊บเนี่ยเราจะได้เข้าใจว่าอ่าไอ้ที่ลงเนี้ยมันจะลงได้แค่ไหนหรือหรือว่าตรงไหนคือจุดที่ น่าจะสะสมหุ้นเริ่มสะสมหุ้นได้ สวัสดีครับผมกวีชูกิจเกษมครับจากบริษัทหลักทรัพย์พายครับขอต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่รายการ Pi Invest Club ครับวันนี้ มาคุยเรื่องของกระแสเงินทุนซึ่งมีความสำคัญมากในแง่ของการลงทุนไม่ว่าคุณจะเป็นนักลงทุนประเภทไหนนะครับเพราะว่า กระแสเงินทุนในโลกนี้เนี่ย ในช่วงยิ่งช่วงหลังๆในยุคปัจจุบันมีการเคลื่อนย้ายกันไวมากถ้าเทียบกันกับเมื่อผมทำงานเมื่อสามสิบปีที่แล้วเนี่ยเงินกว่าจะไหลเข้าจากสินทรัพย์หนึ่งไปสินทรัพย์หนึ่ง จากประเทศหนึ่งไปอีกประเทศหนึ่งจากหุ้นกลุ่มหนึ่งไปไปอีกหุ้นอีกกลุ่มหนึ่งยากมากแต่วันนี้เนี่ยมันการเคลื่อนไหวมันไวมากนะครับพูดง่ายๆกันเป็นแบบวันต่อวันวินาทีต่อวินาทีกันเลยเพราะฉะนั้น ความสนใจในเรื่องของ indicator ต่างๆในการที่จะบอกว่ากระแสเงินกำลังไหลเข้าไปในสินทรัพย์ไหนเนี่ยถือว่ามีความสำคัญ กับนักลงทุนทุกประเภทซึ่งวันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องนี้ครับ ปัจจัยที่ทำให้กระแสเงินไหลเข้าไปในแต่ละสินทรัพย์หรือไหลเข้าไปในแต่ละประเทศนะครับหรือแม้กระทั่งกลุ่มประเทศเป็นกลุ่มประเทศพัฒนาแล้วกลุ่มประเทศ emerging market หรือแม้กระทั่งเข้าไปในอุตสาหกรรมใดอุตสาหกรรมหนึ่งเนี่ย ถามว่ามีปัจจัยอะไรบ้างเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทิศทางเศรษฐกิจการเติบโตของหุ้นกลุ่มอุตสาหกรรมไหน ดีไม่ดีอัตราดอกเบี้ยใครสูงใครต่ำเงินเฟ้อใครสูงใครต่ำกลุ่มอุตสาหกรรมไหนทำกำไรได้ดีกลุ่มอุตสาหกรรมไหนกำลังอยู่ในเทรนด์กลุ่มอุตสาหกรรมไหนไม่น่าสนใจ การเติบโตของ ปัจจัยประเด็นในเรื่องของการเมืองของแต่ละประเทศในเรื่องของสงครามโอ้โหยังนับไม่ถ้วนเลยนะภัยธรรมชาติโรคระบาด คือปัจจัยในการเคลื่อนย้ายของเงินทุนน่ะมันมันเต็มโลกไปหมดและมีการเปลี่ยนแปลงได้ทุกวันนะครับแม้กระทั่งวันต่อวันก็เปลี่ยนกันได้ในเรื่องของปัจจัยต่างๆผมก็เลยไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าและปัจจัยไหนจะเป็นปัจจัยหลักในการกำหนดการไหลเข้าของเงินทุนเข้าไปในแต่ละสินทรัพย์หรือในแต่ละประเทศหรือในแต่ละหุ้นก็ตามเนี่ยมันมันบอกตรงๆไม่ได้แต่ทั้งหมดทั้งปวงมันมีเรื่องเดียวที่ทำให้กระแสเงินไหลเข้าไปก็คือ กระแสเงินจะมีนิสัยอยู่อย่างหนึ่งหรือนักลงทุนจริงๆที่เป็นเจ้าของเงินใหญ่ๆอย่างพวกกองทุนหรือว่าคนที่มีเงินเยอะๆเนี่ย เขาตั้งใจที่อยากจะเอาเงินเนี่ยยังไงก็แล้วแต่นะครับผิดถูกอีกเรื่องนึงนะแต่เขาอยากจะเอาเงินหรือเอากระแสเงินตรงนี้ไปลงทุนในสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนสูงที่สุดบนความเสี่ยงที่แต่นักลงทุนจะรับได้นะครับเพราะแต่ละกองทุนจะมีวัตถุประสงค์ในการลงทุนไม่เหมือนกันนักลงทุนก็จะมีวัตถุประสงค์ในการลงทุนและความเสี่ยงที่รับได้ไม่เหมือนกันแต่เขาก็มีความตั้งใจว่าณความเสี่ยงระดับหนึ่งเขาต้องการผลตอบแทนสูงที่สุดเพราะฉะนั้นปัจจัยอะไรก็ตามที่รวมกันทั้งหมดเลยเนี่ยแล้วประเมินว่าสินทรัพย์เนี้ยหรือกองทุนเนี้ยหรือประเทศเนี้ยหรืออุตสาหกรรมเนี้ยหรือหุ้นเนี้ยให้ผลตอบแทนหรือแม้กระทั่งตราสารหนี้หรือว่าพันธบัตรรัฐบาลหรือว่าอะไรก็แล้วแต่หรือแม้กระทั่งถือเงินสดอยู่เฉยๆแล้วให้ผลตอบแทนดีที่สุด นี่แหละคือสิ่งที่จะทำให้เงินเนี่ยไหลเข้าไป นี่คือปัจจัยหลักจริงๆนะครับส่วนไอ้ปัจจัยอื่นที่จะทำให้เงินไหลเข้าไปเนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยกันในคำถามต่อไปครับ อ่าเข้าสู่คำถามสำคัญละ indicator นี้เป็นเพียง indicator ตัวอย่างนะครับเพื่อที่จะให้เราศึกษาต่อไปในอนาคตว่าเอ๊ะแล้วมันจะมี indicator อะไรที่สามารถระบุได้ว่าตอนนี้กระแสเงินเนี่ยไหลเข้าไปในสินทรัพย์ไหนหรือว่าตลาดหุ้นประเทศใดประเทศหนึ่ง ผมขอยกตัวอย่างเป็นห้า indicator ละกันเอาไว้เพื่อให้ทุกท่านได้ศึกษานะครับว่าเอ๊ะแล้วในอนาคตเราจะดูสินทรัพย์เหล่านี้เนี่ยจะดูยังไงนะครับ indicator ที่หนึ่งนะครับเป็น indicator หรือเป็นอัตราส่วนระหว่างดัชนีหุ้น เอส แอนด์ พี หารด้วยดัชนีตราสารหนี้หรือพันธบัตรรัฐบาลนะครับดัชนีนี้เนี่ยบอกอะไรก็คือบอกว่าหุ้นถูกเมื่อเทียบกับตราสารหนี้หรือตราสารหนี้ถูกเมื่อเทียบกับหุ้นก็แล้วแต่นะครับ ถ้ากราฟนี้ที่เราเห็นเนี่ยอยู่ในหน้าจอนี้นะครับถ้ากราฟนี้เนี่ยมันมีทิศทางที่สูงขึ้นก็แสดงว่าตลาดหุ้นเนี่ย ขึ้นมาหรือว่า outperform นะครับ perform ได้ดีกว่าตลาดตราสารหนี้ถ้าลงไปอยู่โซนข้างล่างก็แสดงว่าตราสารหนี้ดีกว่านะครับเพราะว่าเราเอาดัชนีหุ้น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ดัชนีหุ้นสหรัฐนะครับหารด้วยดัชนีของตลาดตราสารหนี้หรือพันธบัตรรัฐบาลของประเทศสหรัฐนะครับ สังเกตให้ดีนะครับตอนที่ตลาดหุ้น เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ยเมื่อหารด้วยดัชนีของตราสารหนี้พอขึ้นไปถึงจุดสูงๆเนี่ย มันมักจะตามมาด้วยวิกฤตเพราะอะไรเพราะว่าตลาดหุ้นเนี่ยมันอยู่ในระดับที่แพงจนเกินไปงั้นเราก็ต้องระมัดระวังบนจุดตรงนั้นเหมือนกันว่าอี สินทรัพย์เนี่ยเวลาเขาจะย้ายกระแสเงินสดเนี่ยอัตราส่วนนี้ก็จะมีการบอกว่าเฮ้ยเราควรจะเอาเงินหรือว่านักลงทุนหรือกองทุนเนี่ยเขาก็จะคิดนะเห็นตัวเลขตัวนี้ปุ๊บเขาจะเอาเงินเข้าไปในหุ้นดีหรือเขาจะเอาเงินเข้าไปในตราสารหนี้ดีอย่างเช่นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า เราเห็นในกราฟนะครับที่ตอนนั้นเนี่ย เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ยโหแซงดัชนีบอนด์เยอะมากแล้วก็ขึ้นไปทำจุดสูงสุดเลยตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ พูดง่ายๆก็รอกัน สามสิบ ปี สี่สิบ ปีครับเราเห็นจุดสูงสุดอีกรอบหนึ่งณวันนั้นปรากฏว่าหนึ่งปีถัดไปจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เกิด Great Depression ครับเศรษฐกิจตกต่ำทั่วโลก คนทำงานคนตกงานในประเทศสหรัฐต้องมาเข้าคิวรอขนมปังกันนะครับในช่วง Great Depression ตอนนั้นเห็นไหมครับว่าหุ้นมันมันร้อนแรงจนเกินไปจนทำให้เกิดวิกฤตเศรษฐกิจพูดง่ายคือคนมีมองโลกในแง่บวกแล้วก็เอาเงินเข้าไปอยู่ในตลาดหุ้นจนมันเกิด bubble เกิดขึ้นหรือในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ตามผมมานะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ดัชนีนี้ก็ขึ้นมาอีก อ่าก็ต้องรอกี่ปีอ่ะสามสิบ สี่สิบ ปีเห็นไหม สามสิบ สี่สิบ ปีเห็นรอบหนึ่งนะ อ่าดัชนีหุ้น เอส แอนด์ พี ก็ outperform ดัชนีบอนด์ขึ้นไปอีกนะครับทำจุดสูงสุดใหม่อีกรอบหนึ่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ปรากฏว่าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เกิด oil shock ครับ เกิด oil shock ราคาน้ำมันขึ้นจาก สาม เหรียญ per barrel ขึ้นไป สี่สิบ เหรียญ per barrel ในระยะเวลา สิบ ปี เป็นในช่วงเวลาที่ เอส แอนด์ พี outperform ตลาดตราสารหนี้มหาศาล แล้วก็อีกครั้งหนึ่งคือปี สองพัน ตอนนั้นก็เกิด dot-com crisis เป็นสถานการณ์เดียวกันก็คือดัชนีหุ้น เอส แอนด์ พี outperform ดัชนีตราสารหนี้อย่างมหาศาล อีกครั้งหนึ่งก็ปี สองพันเจ็ด ในช่วงซับไพรม์ แล้วล่าสุดเห็นไหมครับ ที่ที่เอามาพูดเรื่องนี้เป็นเพราะอะไร เพราะเพราะหลายๆดัชนีที่ผมจะโชว์จากนี้ไปในอีก สี่ indicator ข้างหลังเนี่ยมันจะมีภาพคล้ายๆกันตรงนี้คือเนี่ยวันเนี้ยปี สองพันยี่สิบสี่ เราก็เห็นดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย หารด้วยดัชนีของตราสารหนี้ขึ้นไปทำจุดสูงสุดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งอันนี้เราก็ต้องพิจารณาแล้วล่ะครับว่า indicator นี้กำลังบอกว่าเราควรจะเอากระแสเงินสดไหลเข้าไปในตลาดหุ้น เพิ่มขึ้นดีไหม หรือควรจะลดและเอาไปเพิ่มในตราสารหนี้หรือพันธบัตรรัฐบาลของประเทศใดๆก็ตามในโลกนี้เนี่ยดีกว่านะครับ อันนี้คือ indicator ที่หนึ่งครับ อ่ะ indicator ที่สองก็ยังคงเป็นการข้ามสินทรัพย์ indicator แรกคือการข้ามสินทรัพย์ระหว่างหุ้นกับตราสารหนี้ indicator ที่สองเป็นการสลับสินทรัพย์ระหว่างหุ้นกับทองคำก็บอกอะไรเราได้เหมือนกันนะครับดูจาก รูปที่ขึ้นมาเป็นเอาดัชนีหุ้นดาวโจนส์นะครับหารด้วยราคาทองคำนะฮะสังเกตว่าเมื่อใดก็ตามที่ดัชนีดาวโจนส์ขึ้นไปสูงกว่าราคาทองคำเยอะๆกราฟมันก็จะเป็นขาขึ้นเพราะเราเอาดาวโจนส์หารด้วยราคาทองคำนะถ้าลงมาก็แสดงว่าตลาดหุ้นลงราคาทองมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น เช่นเดียวกันกับรูปเมื่อกี้นี่เลยครับเมื่อใดก็ตามที่ตลาดหุ้นขึ้นไปเยอะๆแล้วก็ outperform ทองไปนานๆจนขึ้นไปถึงจุดสูงสุดอย่างเช่นที่เกิดขึ้นรูปนี้ค่อนข้าง match กับรูปที่แล้วเลยครับเพราะว่า ดัชนีดาวโจนส์หารด้วยทองคำเนี่ยมันขึ้นไปถึงจุดสูงสุดในปีประมาณหนึ่งเก้าหกห้าถึงปีหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ก่อนจะเกิดวิกฤต oil shock พอเกิด oil shock ปั๊บ ราคาทองคำขึ้นดัชนีนี้ก็เริ่มปรับตัว indicator นี้ก็ปรับตัวลดลงมาเลยนะครับจนถึงปีหนึ่งเก้าแปดศูนย์จำได้ไหม indicator ที่หนึ่งผมบอกว่าหนึ่งเก้าแปดศูนย์เป็นปีที่ราคาน้ำมันขึ้นไปที่สี่สิบเหรียญจาก สามเหรียญในปีหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ดัชนีนี้ก็ลงมาหลังจากพอผ่านจุดนี้ไปปุ๊บ oil shock จบปุ๊บดาวโจนส์ก็กลับมา outperform ดัชนีกราฟก็ขึ้นมาตั้งแต่ปีหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบไล่ขึ้นไปเรื่อยจนถึงปีสองพันเห็นไหม ปีสองพันรูปเมื่อกี้นี้ก็บอกเหมือนกันใช่ไหมว่าปีสองพัน เอส แอนด์ พี ห้าร้อยในปีสองพันเทียบกับบอนด์คือเทียบกับตราสารหนี้ก็ขึ้นไปถึงจุดสูงสุดเหมือนกันรูปนี้ก็เหมือนกันเทียบกับทองคำก็ขึ้นไปถึงจุดสูงสุดเหมือนกันนะครับในปีสองพันก็แล้วก็เกิดวิกฤต ดอทคอม เหมือนกันนะครับวันนี้ปีสองพันยี่สิบสี่ยังบอกได้ไม่ชัดแต่ก็ไม่ได้อยู่ในระดับที่ต่ำนะครับในเรื่องของดัชนีดาวโจนส์เมื่อกับดัชนีทองคำดังนั้นถ้าเรามองกันตรงนี้เนี่ยถ้าเราเอา indicator ที่หนึ่งกับ indicator ที่สองมารวมกันเนี่ยเราก็จะพบว่าตลาดหุ้น ในวันนี้ของประเทศอเมริกานะครับซึ่งมันก็จะไปกระทบกับตลาดหุ้นทั่วโลกไม่ได้อยู่ในระดับที่ถูกเมื่อเทียบกับตราสารหนี้แล้วก็เมื่อเทียบกับทองคำเพราะฉะนั้นเวลาคุณจะเวลาเราเห็นสอง indicator นี้ปุ๊บเราก็ต้องนั่งคิดเออวันนี้เราควรจะเอาเงินหรือกระแสเงินดีกว่าแต่ไม่ใช่เราครับโลกนักลงทุนเขากำลังจะคิดยังไงกับกระแสเงินที่จะไหลต่อไปในอนาคตว่าจะวิ่งเข้าไปที่หุ้น ตราสารหนี้ หรือว่าทองคำเห็นไหมครับเราได้สามสินทรัพย์ใหญ่ๆในโลกแล้วนะครับเพียงแค่สอง indicator เท่านั้นเพราะฉะนั้นพวก indicator พวกนี้ถามว่าหาได้ที่ไหนรูปพวกนี้ที่ที่เราโชว์กันอยู่พวกนี้เราหากันได้ที่ไหนจริงๆคุณสามารถหาได้ในอินเทอร์เน็ตเว็บไซต์ที่เขาให้ฟรีอยู่แล้วครับผมก็หาในนั้นแหละครับเขาจะมีแทบจะทุกวันนะครับดัชนีพวกนี้คุณสามารถที่จะ search หาได้ได้เลยครับใน Google หรือจะใน ChatGPT ปัจจุบันนี้ก็ Advance ไปถึง เอ ไอ อะไรพวกนี้มันมันสามารถหาได้หมดเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกังวลว่าจะไม่สามารถไปหาเองได้นะครับ ต่อไปก็เป็น indicator ที่สามอันนี้เป็นหุ้นกับหุ้นแล้วครับแต่ก็เมื่อกี้นี้เราเรามองกันที่ หุ้นกับตราสารหนี้หุ้นกับทองคำใช่ไหม indicator ที่สามนี่เป็นหุ้นข้ามข้ามทวีปนะครับระหว่าง ตลาดหุ้นพัฒนาแล้วกับตลาดหุ้นเกิดใหม่ก็คือ develop market แล้วก็ emerging market นะครับประเทศไทยเราอยู่ใน emerging market แล้วก็อยู่มานานด้วยนะครับกลัวตกชั้นมากเลยนะครับตอนนี้ emerging market อยู่กันมานานละ เป็นการเอาดัชนีหุ้น เอ็ม เอส ซี ไอ ซึ่งเป็นดัชนีของสถาบัน Morgan Stanley Index นะครับของประเทศพัฒนาแล้วหารด้วยประเทศที่ เกิดใหม่ก็คือ emerging market ถ้าเส้นเส้นนี้คือเส้นสีเขียวนะครับถ้าเส้นสีเขียวขึ้นก็แสดงว่าประเทศพัฒนาแล้วเนี่ย outperform ประเทศตลาดเกิดใหม่ แต่ถ้าได้เส้นสีเขียวลงก็แสดงว่าตลาด ที่เป็นตลาดพัฒนาแล้วเนี่ย ปรับตัวแพ้ตลาดเกิดใหม่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นขาขึ้นก็แสดงว่าประเทศพัฒนาแล้วดีกว่าขาลงประเทศที่เป็นตลาดเกิดใหม่ตลาดหุ้นนะครับประเทศเกิดใหม่จะดีกว่า ซึ่งมันมันไม่มีใครดีกว่าใครในระยะยาวนะมันไม่มีใครดีกว่าใครที่แบบดีไปเลยยาวๆเนี่ยสังเกตในรูปนี้เนี่ยเราก็จะพบว่ามันมีความผันผวนค่อนข้างสูงนะครับแต่ที่อยากจะมาให้เปรียบเทียบในรูปนี้ก็คืออยากให้เปรียบเทียบกับเส้นสีส้มด้วยเส้นสีส้มคือค่าเงินดอลลาร์สังเกตให้ดีนะครับเวลาค่าเงินดอลลาร์คือเส้นสีส้มขึ้นก็แสดงว่าค่าเงินดอลลาร์แข็งดอลลาร์แข็งปุ๊บประเทศพัฒนาแล้วมักจะ outperform ก็คือเส้นสีเขียวจะขึ้นตามก็แสดงว่าค่าเงินดอลลาร์แข็งก็หมายถึงว่าเงินไหลเข้าไปในประเทศสหรัฐเยอะสหรัฐก็เป็นประเทศ develop market แล้วก็เป็นตลาดใหญ่ที่สุดด้วยในประเทศ develop market หรือประเทศพัฒนาแล้วเงินก็ไหลเข้าไปในประเทศเหล่านี้ พอค่าเงินดอลลาร์อ่อนทุกคนก็เฮ้ยฉันถือถือฉันถือเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยมันก็แพ้ทั้งแพ้ทั้งหุ้นแพ้ทั้งค่าเงินก็ย้ายเงินมาที่ประเทศในฝั่ง emerging market เพราะฉะนั้นค่าเงินดอลลาร์อ่อนปุ๊บตลาด emerging market ตลาดเกิดใหม่ก็จะชนะนะครับ perform ชนะตลาดประเทศที่พัฒนาแล้วพอมาถึงปัจจุบันปี สองพันยี่สิบสี่ สังเกตว่าค่าเงินดอลลาร์นะครับคือเส้นสีส้มมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นมาเรื่อยๆแข็งขึ้นมาเรื่อยๆเพราะดอกเบี้ยขึ้นนะครับขาขึ้นแล้วก็ตัวเส้นสีเขียวก็คือตลาดหุ้นพัฒนาแล้วเนี่ยชนะตลาด emerging มาตลอดเลยในช่วง สามสี่ ปีที่ผ่านมาวันนี้ก็ขึ้นมาถึงจุดในระดับที่ค่อนข้างสูงแล้วดังนั้นเวลาลงทุนในหุ้น ถ้าจะมีการเคลื่อนย้ายของกระแสเงิน คนที่เป็นผู้จัดการกองทุนที่ลงทุนในหุ้นเขาก็จะเริ่มมองแล้วเอ๊ะเราเห็นภาพนี้แล้วเนี่ยโอเคเรารู้แล้วว่าหุ้นมันแพงเออตราสารหนี้มันถูกกว่านะทองคำมันถูกกว่านะเงินอาจจะไหลเข้ามาในสินทรัพย์เหล่านั้นมากขึ้นแต่ถ้าเราจะต้องอยู่ในหุ้นหลักอ่าเดี๋ยวย้ายไปได้ส่วนหนึ่งสุดถูกไหมมันอาจจะส่วนหนึ่งต้องอยู่ในตลาดหุ้นแล้วเขาถ้าเขาลงทุนหุ้น global ได้นะ เขาก็จะเลิกมองแล้วว่าเอ๊ะวันนี้ฉันควรจะเอาเงินส่วนใหญ่ไปไว้ในตลาด ประเทศพัฒนาแล้วหรือจะเอาเงินส่วนใหญ่ไปไว้ในประเทศตลาดประเทศเกิดใหม่รูปนี้หรือ indicator นี้ก็จะสามารถบอกเราได้ส่วนหน้าที่ของพวกเราตัดสินใจดูครับว่ารูปนี้กำลังบอกอะไรเรา อ่ะต่อมาเป็น indicator ที่สิบจริงๆมันมีเยอะกว่าห้า indicator ที่จะผมจะพูดนะครับมันมีเยอะมากนะครับมันขึ้นอยู่กับจินตนาการของเราเลยแต่ก็อันนี้เป็น indicator หลักๆที่ผมจะใช้มอง indicator ที่สี่ก็คือเอาดัชนีหุ้นที่เป็น value ของโลกนะครับ value stock หารด้วยดัชนีหุ้นที่เป็น growth stock อ่าดัชนีนี้ถูกยกขึ้นมาเป็นเพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผมหยิบรูปนี้ขึ้นมาแล้วก็พูดถึงความแตกต่างระหว่าง value stock กับ growth stock อธิบายคร่าวๆอีกทีหนึ่งก็คือ value stock ก็เป็นหุ้นที่ยั่งยืนมีแบรนด์เนมสินค้าเปิดมานานผ่านธุรกิจมานานผ่านวิกฤตมาหลายรอบนะครับแล้วก็เป็นบริษัทขนาดใหญ่ส่วน growth stock ก็จะเป็นธุรกิจที่อยู่ในเทรนด์มีการเติบโตค่อนข้างสูงเป็นธุรกิจที่อาจจะเปิดใหม่หรือเป็นธุรกิจที่สามารถที่จะออกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ product ใหม่ๆจะเป็นบริษัทเดิมก็ได้นะครับแต่ออกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆทำให้บริษัทสามารถที่จะเติบโตได้ในระยะสั้นอันนี้เขาจะเรียกว่า growth stock พอเราเอา value stock หารด้วย growth stock นะครับถ้าเป็นถ้ากราฟรูปนี้เป็นกราฟที่เราเห็นอยู่หน้าตรงนี้นะครับถ้ากราฟเป็นขาขึ้นก็แสดงว่า value stock ชนะถ้ากราฟเป็นขาลงก็แสดงว่า growth stock ชนะสังเกตให้ดีนะครับวันนี้เนี่ยกราฟมันเป็นขาลงมาตั้งนานแล้วครับตั้งแต่ปี สองพัน แล้วครับลงมาเรื่อยๆจนถึงวันนี้เนี่ยจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยปรากฏว่า growth stock ก็คือกราฟขาลงนะครับ growth stock ชนะ value stock มาโดยตลอดแต่ก็ไม่ได้หมายว่าถ้าย้อนกลับไป สี่สิบ ห้าสิบ ปีอ่า growth stock จะชนะ value stock ตลอดนะครับไม่มีนะครับเดี๋ยวมันก็จะกลับมากราฟรูปนี้บอกว่าชนะมานานแล้ว <laughs> growth stock ชนะมานานแล้วซึ่งซึ่งวันนี้ growth stock ที่ที่นิยมพูดกันถึงก็จะเป็น Nvidia Meta Facebook ไปต่าง Facebook ไม่ได้ตอนนี้เนาะ Google Alphabet อันนี้ก็อันเดียวกันเหมือนกันนะครับตัว Microsoft Apple อะไรพวกนี้ที่เป็นเป็น growth stock ส่วน value stock พวก Coca-Cola Procter and Gamble Johnson and Johnson Walmart อะไรประมาณนี้เนี่ยแพ้มาโดยตลอดหรือแม้กระทั่ง Exxon Exxon Chevron อะไรพวกนี้แพ้มาโดยตลอดวันนี้มันมันแพ้มาจนหลายปีละแล้วก็ถ้าดูจากกราฟเนี่ยจะรู้ว่าแพ้จนถึงแพ้จนสุดๆแล้วอะและครั้งสุดท้ายที่แพ้จนถึงจุดๆนี้ก็คือตอนที่ก่อนจะเกิดตัว dot-com crisis เห็นป่ะครับคือมันไปสัมพันธ์กันพอดีเลยไงเราเห็นตั้งแต่ indicator ที่หนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยมันเหมือนว่าปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย indicator ทั้งสี่ตัวที่ผมพูดมาจนถึง indicator ตัวนี้ครับ value to growth stock ratio เนี่ยนะครับมันดูเหมือนกำลังจะเข้าข้างว่ากำลังจะกำลังจะบอกว่าดีกว่าอย่าบอกเข้าข้างบอกว่าเอหรือว่าดัชนีหุ้นเนี่ยมันจะเริ่มแพงแล้วหุ้น emerging market มันกำลังจะเริ่มดูดีและ emerging market ส่วนใหญ่ก็มีหุ้น value stock อยู่เยอะซะด้วยสิซึ่งพวกนี้มันเป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะนำมาตีความได้ว่ากระแสเงินเนี่ยกำลังไหลเข้าไปในสินทรัพย์ไหนมากกว่ากัน แล้วก็เข้าสู่ indicator สุดท้ายนะครับซึ่งเป็น indicator ยอดนิยมแล้วก็ผมก็ใช้เป็นประจำก็คือ Buffett Indicator ตัว Buffett Indicator ก็เป็นอัตราส่วนเหมือนกันนะครับแต่เป็นอัตราส่วนที่ในตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาก็คือเอามูลค่าตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกา Market Cap นะครับหารด้วยขนาดเศรษฐกิจหรือ จี ดี พี ของประเทศสหรัฐอเมริกายิ่งสูงก็แสดงว่ามูลค่าตลาดหุ้นใหญ่กว่าขนาดเศรษฐกิจเยอะๆยิ่งต่ำก็แสดงว่ามูลค่าตลาดหุ้นมันน้อยกว่ามูลค่าของเศรษฐกิจก็หมายถึงถูกนั่นแหละซึ่งดูจากกราฟก็เห็นแหละครับมันมีการเคลื่อนไหวขึ้นลงขึ้นลงเป็นเรื่องธรรมชาติทุกอย่างสินทรัพย์ในโลกนี้ก็มีการขึ้นและก็การลงไม่มีใครที่จะขึ้นไม่ได้สุดๆและจะไม่มีวันลงและก็ไม่มีสินทรัพย์ประเภทไหนที่ลงไปแล้วสุดๆอ่าในโดยภาพรวมนะครับเพราะหุ้นรายตัวอาจจะเป็นอย่างนั้น ก็ไม่มีลงแบบสุดๆแล้วก็จะไม่ขึ้นมาดังนั้นเนี่ยถ้าเราดูจากภาพนี้เราก็โหยิ่งไปสะท้อนกับอีกสี่ indicator ก่อนหน้านี้เนอะเราดูไปแล้วรู้สึกโหชักเริ่มเสียวตลาดหุ้นละ Buffett Indicator วันนี้ก็คือมูลค่าตลาดหุ้นของอเมริกาเนี่ยหารด้วยขนาดเศรษฐกิจของอเมริกาเนี่ยขึ้นมาประมาณ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คือขึ้นมาถึงเกือบจะถึงจุดสูงสุดใหม่อีกแล้วเหมือนกัน ก็เป็นภาพที่บอกเหมือนกันว่าอ่ะถ้าณวันนี้ตลาดหุ้นสหรัฐเองก็ไม่ได้อยู่ในจุดที่ถูกแล้วก็เผอิญไป match กับ indicator ก่อนหน้าที่เราบอกว่า develop market หารด้วย emerging market develop market ก็เฮ้ยแพงกว่า emerging market แล้วก็บอกว่าเอ้าหุ้น growth stock ก็ดูแพงกว่าหุ้น value stock ไอ้หุ้น growth stock ก็ไปอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาซะส่วนใหญ่ เห็นไหมมัน indicator เหล่านี้พอเราดูตัวใดตัวหนึ่งบางทีมันบอกอะไรเราได้ไม่หมดแต่ถ้าเราดูหลายๆตัวอย่างผมผมแสดงตัวอย่างให้ดูในวันนี้เนี่ยคลิปนี้นะคือห้า indicator เห็นไหมครับว่าห้า indicator นี้เราหาได้ในอินเทอร์เน็ตปกตินะครับคุณ search ใน Google ก็ได้นะครับ indicator ที่ผมเขียนไว้ในนี้ แล้วคุณลองเอาประกอบร่างกันดู แล้วก็ลองใช้ประสบการณ์แล้วก็ฟังรายการ Pi Daily Strategy นะว่าผมจะหยิบ indicator พวกนี้มาพูดอยู่เป็นประจำแล้วมาวิเคราะห์แล้วดูซิว่าสินทรัพย์ไหนเนี่ยจะเป็นสินทรัพย์ที่จะให้ผลตอบแทนคาดว่านะครับคาดว่าจะให้ผลตอบแทนสูงสุดและกระแสเงินมันก็จะไหลเข้าไปในสินทรัพย์ที่คาดว่าจะให้ผลตอบแทนสูงสุดบนความเสี่ยงของแต่ละบุคคลแต่ละกองทุนที่จะรับได้ครับ Fund Flow กระแสเงินสดลืมพูดไปในตอนต้นภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Fund Flow จริงๆมันมีคำว่า fundamental ก็คือพื้นฐานแต่วันนี้เราคุยเรื่องของ Fund Flow มีประโยชน์ยังไงกับนักลงทุนในแต่ละประเภท แน่นอน Fund Flow เนี่ยเหมาะกับนักลงทุนประเภทไหนเอาเอาแบบเหมาะตรงๆก่อนนะก็จะเหมาะกับนักลงทุน Momentum Investor ถูกไหมครับเพราะว่า Momentum Investor จะเป็นนักลงทุนที่ใช้ตัวเลขเศรษฐกิจในการที่จะเคลื่อนย้ายเงินทุนของตัวเอง ยิ่งถ้าเป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยเป็นคนที่ลงทุนทั่วไปเนี่ยก็จะย้ายได้ง่ายแต่พวกกองทุนก็อาจจะยากหน่อยนะครับเพราะว่ากองทุนเนี่ยบางทีก็มีกองทุนตราสารหนี้โดยเฉพาะกองทุนหุ้นโดยเฉพาะกองทุนผสมหรือกองทุนที่ลงทุนได้ทั้งหมดเลยเป็น global asset allocation อันนี้ก็ง่ายหน่อยในการเคลื่อนย้ายเงินทุน แต่พวกนี้คือการ การลงทุนแบบ Momentum Investor คือเน้นการเคลื่อนย้ายเงินทุนเป็นหลัก สินทรัพย์ไหนที่คาดว่าจะให้ผลตอบแทนต่ำบางทีเขาก็ไม่ถือเลยเขาก็ไปย้ายไปถือในสินทรัพย์ที่มีผลตอบแทนสูง แล้วถ้าทุกสินทรัพย์มันดูแย่ไปหมดเลยอ่ะดูจากดูจากอัตราส่วนแล้วมันดูแบบไม่น่าจะมีอะไรดีเขาก็เลือกที่จะถือเงินสดก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะบอกว่านักลงทุนไหนที่เหมาะกับการวิเคราะห์เรื่องของ Fund Flow หรือว่ากระแสเงินทุนได้ดีที่สุดก็คือนักลงทุน Momentum Investor แต่ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นทั้งหมดนะครับเพราะว่านักลงทุนอ่ะถ้าเราเปลี่ยนจาก Momentum Investor ไปสั้นกว่านั้นก็คือจะเป็นพวก Speculator ก็คือนักลงทุนเก็งกำไรถามว่าประโยชน์ของนักเก็งกำไรกับเรื่องนี้คืออะไรคือเขาก็จะเลือกเก็งกำไรกับสินทรัพย์ที่น่าจะเป็นขาขึ้นอ่าสมมติถ้าห้า indicator ที่เราพูดไปตรงนี้อ่าแล้วเขาคิดว่าทองคำจะเป็นขาขึ้นสมมุติสมมุตินะครับทองคำจะเป็นขาขึ้น เขาก็จะเลือกที่จะไปเก็งกำไรในทองคำอ่ะแล้วสมมติว่าตลาด emerging market หรือตลาดหุ้นจีนเนี่ยถ้าเรามองกัน emerging market จีนเป็นตัวแทนหรืออินเดียเป็นตัวแทนในตลาด emerging market และ emerging market จะดีเขาก็จะเลือกไปเก็งกำไรใน emerging market เขาไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปเก็งกำไรในตลาดในตลาดสินทรัพย์ที่จะให้ผลตอบแทนที่แย่นะครับอย่างเช่นถ้าบอกว่าตลาดหุ้นอเมริกามันดูมีความเสี่ยงเขาก็อาจจะเลือกเก็งกำไรก็ได้นะครับเพราะว่าเขามีสินทรัพย์หลากหลายหรือแม้กระทั่งเขาไปเก็งกำไรตราสารหนี้ก็ได้พันธบัตรรัฐบาลก็เก็งกำไรได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเขาเลือกเก็งกำไรขาขึ้นนะครับเขาก็จะหาสินทรัพย์ที่คิดว่าให้ผลตอบแทนที่ดีแล้วก็เลือกไปเก็งกำไรในแต่ละสินทรัพย์นั้นๆอ่ะคราวนี้เรามาถึงนักลงทุนประเภทสุดท้ายที่เป็นนักลงทุนสไตล์ value investor นะครับ ถามว่าสนใจเรื่องนี้ไหมผมในฐานะ value investor นอกจาก Buffett Indicator แล้วซึ่งต้องสนใจแหละเพราะว่าคนที่คิดค้นก็คือ Warren Buffett ก็เป็นนักลงทุนตำนาน วี ไอ เนี่ย ผมก็ไม่ได้สนใจเรื่องการไหลเข้าของกระแสเงิน เข้าออกในแต่ละสินทรัพย์นะครับแต่ว่า ข้อดีของการรู้เรื่องของ Fund Flow คือเรารู้ว่าอ๋อทำไมหุ้นลงหุ้นลงเพราะกระแสเงินมันไหลออกอ๋อกระแสเงินไหลออกเพราะอะไรเกิดอะไรขึ้นในในโลกนี้พอเรารู้ปุ๊บเนี่ยเราจะได้เข้าใจว่าอ่าไอ้ที่ลงเนี้ยมันจะลงได้แค่ไหนหรือจะลงประมาณไหนหรือจะลงนานแค่ไหนหรือว่าตรงไหนคือจุดที่ น่าจะสะสมหุ้นเริ่มสะสมหุ้นได้ในฐานะที่เราพยายามจะมองหาหุ้นถูกหรือมองหาสินทรัพย์ที่อยู่ในราคาถูกก็จะเป็นโอกาสที่ดีในการที่เราจะใช้ indicator หรือจะใช้เรื่องของกระแสเงินสดในการจับจังหวะในการลงทุน และก็นักลงทุนประเภทสุดท้ายคือนักลงทุนแบบธรรมชาติก็คือจัดพอร์ตการลงทุนนะคือ asset allocation ที่ฉันต้องการถือหุ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะตราสารหนี้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะตลาดเงิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็เป็นทองคำสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะอะไรประมาณนี้ครับ นักลงทุนถ้าลงทุนแบบนี้แล้วรับความเสี่ยงในเท่านี้ก็ไม่ต้องไปปรับเปลี่ยน โครงสร้างของการลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆก็ให้เป็นสัดส่วนนิ่งๆไปตามที่เราต้องการแต่ นักลงทุนที่จัดสัดส่วนพอร์ตการลงทุนเนี่ยบางทีเนี่ยเขาจะใช้เรื่องของกระแสเงินสดในการปรับพอร์ตครับเช่นเฮ้ยหุ้นในอนาคตจะดูดีนะในอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้าเนี่ยหุ้น emerging market จะดีนะเฮ้ยงั้นเราเพิ่มจากเดิมเราถือหุ้น emerging market อยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ เราเพิ่มเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดีไหมอ่านี่คือการปรับพอร์ตแล้วก็ไปลด หุ้นใน develop market ลงสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ไหมเพื่อเอามาเติมใน emerging market ดีกว่าไปไหมหรือเอ๊ะตราสารหนี้จะดีเราควรลดพอร์ตหุ้นจากเดิมที่เราเคยมีสัดส่วนการลงทุนแบบ asset allocation คือจัดพอร์ตลงทุนเนี่ยถือหุ้นอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ๊ะตราสารหนี้จะดีแต่หุ้นจะไม่ดีนั้นเราควรลดหุ้นมาเหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดีไหมนะครับแล้วก็ไปเพิ่มตราสารหนี้หรือพันธบัตรรัฐบาลเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ไหมหรือเอ๊ะเราไปเพิ่มทองคำอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ดีไหมคือเรื่องพวกนี้คือเรียกว่าการจัดพอร์ตเพื่อให้ได้ผลตอบแทนสูงที่สุดแต่จะไม่ได้เหวี่ยงมากนะครับเช่นวิเห็นหุ้นจะดีจากยี่สิบไปเป็นร้อยเลยไม่ได้นะครับ นะครับจากยี่สิบเป็นสักบวกลบสิบเนี่ยผมว่าโอเค ในการจัดพอร์ตการลงทุนไม่ใช่ยี่สิบไปเป็นร้อยอันนี้มันเก็งกำไรแล้วค่ะนะครับมันจะเป็นนักลงทุนประเภทอย่าเข้าใจผิดนะครับเพราะฉะนั้นสังเกตไหมครับว่า fund flow กระแสเงินไหลเข้าไหลออกในแต่ละสินทรัพย์ indicator ในการที่จะดูเนี่ยมันสามารถที่จะเอามาใช้กับได้กับนักลงทุนทุกประเภทนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือข้อคิดข้อฝากสำหรับการที่เรามาคุยเรื่องของ กระแสเงินหรือว่า fund flow ให้นักลงทุนได้ฟังกันในใน Pi Invest Club เพราะว่ามันมีประโยชน์มากสำหรับนักลงทุนทุกประเทศทุกประเภทนะครับถ้าสนใจคลิป แบบนี้ก็ขอฝากรายการ Pi Invest Club ฝากโครงการ Pi Invest Club ด้วยนะครับ สนใจเข้าร่วมโครงการติดต่อ Marketing ได้สนใจเข้าร่วมโครงการ Pi Invest Club ที่จะมีการจัดคลาสเรียนไปจนถึงเดือนธันวาคม ไปเรื่อยๆเดี๋ยวไม่ดีเข้ามาก่อนก็ได้นะครับถ้าเรียนไม่ทันในช่วงตั้งแต่เดือนมกราคมเนี่ยเดี๋ยวปีหน้าสอนใหม่ ก็ไม่ต้องห่วงเข้ามาก่อน แล้วค่อยๆเรียนไปเรื่อยๆนะครับความรู้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในเรื่องของการลงทุนเพื่อให้ได้เปรียบคนอื่นเพื่อให้ทำให้ผลตอบแทนได้ดีกว่าคนอื่นนะครับแล้วก็สามารถที่จะชนะตลาดได้เพราะฉะนั้นบริษัทหลักทรัพย์พายก็เปิดโครงการ Pi Invest ครับเพื่อให้ทุกคนได้ศึกษาหาความรู้รายการนี้ก็เปิดขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนศึกษาหาความรู้ ในการลงทุนและก็ต่อยอด การลงทุนให้ประสบความสำเร็จนะครับ ชอบแบบนี้ก็อย่าลืมนะนอกจากเปิดพอร์ตเปิดเปิดเข้าสมัครร่วมโครงการแล้วเปิดพอร์ตนะครับเปิดแอป pi dot financial เปิดแอปขึ้นมา เป็นแอปพลิเคชันใน Google Play หรือ App Store นะครับเปิดพอร์ตแล้วก็สามารถเปิดพอร์ตได้ในแอปนั้นเลยเปิดมีทั้งพอร์ตหุ้นพอร์ต ที เฟก พอร์ตกองทุนนะครับพอร์ต Global Trading เราก็สามารถที่จะเปิดจากตัวแอปพลิเคชันของ pi dot financial ได้แล้วก็สุดท้ายเป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่อง Pi Security Channel รวมถึงรายการ Pi Invest Club ด้วยนะครับแล้ววันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาฟังครับแล้วพบกันใหม่สำหรับ Pi Invest Club ในคลิปหน้าขอบคุณมากครับสวัสดีครับ